สวัสดีค่ะเมโลดี้มาแล้วค่ะ ทุกคนวันนี้มีข่าวเกมสนุกๆมาเล่าให้ฟังอีกแล้วค่ะ เกี่ยวกับ PUBG Mobile ที่เขาจัดงานใหญ่ฉลองครบรอบ 7 ปีสุดอลังการเลยนะ งานนี้พิเศษมากๆ เพราะเขาจับมือกับ Art Designer เก่งๆเพียบเลยค่ะ แถมยังร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานครและศิลปินดังๆ อีกมากมาย งานชื่อว่า PUBG Mobile X Art Battleground จัดขึ้นบนถนนทรงวาดที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นแหละค่ะ เขาตั้งใจจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อบอกว่าเกมเนี่ยเป็นมากกว่าแค่ความสนุกนะ แต่เป็นแรงผลักดันดีๆ ให้สังคมได้ด้วย แล้วยังเป็นพื้นที่ให้เยาวชนไทยได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ด้วยค่ะ เขาอยากสนับสนุนศิลปินท้องถิ่นของไทยเรานี่แหละ เพราะตลาดอีสปอร์ตบ้านเราโตเร็วมากๆ เลยนะ ภายในงานเขาอยากโชว์ให้เห็นว่าเกมกับศิลปะมันไปด้วยกันได้ค่ะ แล้วก็ยังช่วยเชื่อมต่อกับชุมชนได้อีกด้วยนะ งานเปิดตัววันแรกคนมาเดินเที่ยวชมเยอะแยะเลยค่ะ ประมาณ 50,000 คนได้มารวมตัวกันด้วยใจรักในศิลปะแล้วก็เกมจริงๆ ค่ะ งานนี้เป็นส่วนหนึ่งของพันธกิจ Game for Good ของ Tencent ด้วยนะ ได้รับการสนับสนุนจากกรุงเทพมหานคร และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ เขาตั้งใจจะช่วยให้อุตสาหกรรมเกมของไทย เราเติบโตต่อไปด้วยนะ ซึ่งปี 2567 ที่ผ่านมามูลค่าตลาดเกมไทยสูงถึง 1 3,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว เยอะมากเลยเนอะ ที่เลือกถนนทรงวาดก็เพราะเป็นแหล่งรวมศิลปะ วัฒนธรรม และการออกแบบที่โดดเด่นในบ้านเรานี่แหละค่ะ งานนี้แสดงให้เห็นเลยว่าเกมมีผลดีกับชุมชนนะ เป็นเครื่องมือแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และสร้างแรงบันดาลใจได้ด้วย แถมกิจกรรมครั้งนี้ยังช่วยเติมความสนุกให้ถนนทรงวาดไปอีก มีจุดต่างๆ ให้ชมรอบถนนทรงวาดกว่า 22 แห่งเลยค่ะ นายชัยวัฒน์ รังสีพโนดร ผู้อำนวยการเขตสัมพันธวงศ์ก็บอกว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ดีที่เห็น PUBG Mobile เติบโตในไทยขนาดนี้ งานนี้พิสูจน์แล้วว่าเกมเชื่อมวัฒนธรรมกับความคิดสร้างสรรค์ได้ รัฐบาลก็พร้อมสนับสนุน e-สปอร์ต ให้เยาวชนไทยมีโอกาสโชว์ผลงานสู่สายตาชาวโลก และยังช่วยเสริมให้มิติทางวัฒนธรรมของเมืองเราแข็งแกร่งขึ้นด้วยค่ะ นายสิทธิชัย เทพไพฑูรย์จากคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ก็พูดว่าเกมพัฒนาจนเป็นแพลตฟอร์มที่ทรงพลังมากๆ ทั้งการแสดงออกการเล่าเรื่อง และสร้างชุมชน งานนี้สะท้อนความสามารถของคนไทยจริงๆ ค่ะ การนำความบันเทิงดิจิทัลมาหลอมรวมกับวัฒนธรรมท้องถิ่นเนี่ย เป็นอะไรที่น่าสนใจและตอบโจทย์เศรษฐกิจสร้างสรรค์มากๆ แอนดรู มานูเกรียน หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการเกมของ Tencent ประเทศไทย ก็บอกว่าภูมิใจมากๆ ที่ได้ฉลอง 7 ปี PUBG Mobile ที่ถนนทรงวาดร่วมกับศิลปะและชุมชนเกม งานนี้เป็นการยืนยันความมุ่งมั่นของเขาในการมีส่วนร่วมกับชุมชนท้องถิ่น และสนับสนุนศิลปินไทยค่ะ PUBG Mobile ไม่ใช่แค่เกม แต่เป็นแพลตฟอร์มที่เปิดโอกาสให้เยาวชนเติบโตผ่านโลกของเกมและศิลปะจริงๆ ค่ะ ที่สำคัญเขายังได้ร่วมมือกับทรงวาดขยายเวลากิจกรรม เพื่อช่วยฟื้นฟูพื้นที่หลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวด้วยนะ โดยสนับสนุนธุรกิจเล็กๆ และศิลปินกว่า 22 แบบเลยค่ะ งาน Art Battleground บนถนนทรงวาดเปิดให้ทุกคนเข้าชมได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 เลยนะคะ ในงานมีกิจกรรมเพียบเลยค่ะ เช่น กิจกรรมสแตมป์พาสปอร์ต แล้วก็มีงานศิลปะติดตั้งแบบ interactive กว่า 20 จุด มีทั้งภาพบนกำแพง pop-up character poster bomb และสินค้าคอลเลกชันพิเศษด้วยนะ ใครที่ชอบทั้งเกมและศิลปะ ห้ามพลาดเลยค่ะ อย่าลืมไปเดินชมงานกันนะคะ แล้วเมโลดี้จะหาข่าวสนุกๆ มาเล่าให้ฟังอีกนะติดตามกันไว้ให้ดีนะคะ bye bye ค่ะ